สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไป สมองสุบอนสุผุสุคนแฟนคลับแฟนหมอลำค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องตองอูรำเพลิน Official นะคะ อยู่ที่อ่าห้องแม่นางตองอูอยู่ที่โดมเก่านะคะห้องน้องนางแดนเซอร์ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าอ่า เอฟ ซี เวลาวันพักผ่อนพากันอยู่แบบใด อยู่กินแบบใดเฮ็ดอีหยังอยู่นะคะ มาเบิ่งมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีน้องสาว
มาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันนะค่ะ
ได้อีหยังกินจ้า
ตำบักหุ่งค่ะ อั่นทอดปลาตำบักหุ่งกินค่ะ
ทอดปลาตำบักฮง
ค่ะ
อืม แกงหน่อไม้น้ำบ่
ไม่ได้ต้มค่ะต้มใหม่ลวกกินกับตำบักหุ่งค่ะ
โอ้ต้มหน่อไม้อุ้ยของมักเลยพี่น้อง
มาเด้อค่ะ
ของมักเลยค่ะตำบักฮงต้มหน่อไม้
ฮะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมพี่น้องปาดต้มหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้หน่อไม้ไล่ตัวเนี่ยปาดพี่น้องมาเป็นตาแซ่บแท้หน่อไม้ไล่ชิวชิวชิว
หน่อไม้เหรอ
ชิวโอ้หน่อไม้คนละไล่เตโอ้นึกว่าแม่นหน่อไม้ไล่อันอันนี้พี่น้องต้มหน่อไม้ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆ
กลับไปบ้านนะกัน
แกงแกงหน่อไม้ถุงพร้อมเนาะอุ้ยผุ่นผักขาสั้นสาบลาบอยู่
ไปเก็บอยู่อ่า
อืมเอามาแกงเอามาแกงใส่ข้าวเบียร์พร้อมแซ่บๆคือสิอุ้ยสดแบบเลิศๆเนาะผู้ใดมาซื้อไว้คักไว้แน่ใช่เนี่ยซื้อไว้หยังซื้อไว้กินหรือซื้อไว้นั่ง
ซื้อไว้นางค่ะต้องของค่ะกับแม่
ปานโพดโพบักโม่บักอือแท้พี่หม่ำพี่น้องหม่ำอุ้ยกินกับทอดแล้วก็กินกับพริกดิบเนาะ
ค่ะ
กับพริกดิบ
ยามตามผม
มีสองคมบ่มีติเดี๋ยวสิซื้อมาให้เดี๋ยวสิซื้อน้ำฟันบักฮุงมาให้ซื้อน้ำฟันบักฮุงมาไว้ให้
เขาจะเอาไว้ไหนบ่รู้ เขาเจ้าใช้แล้วก็จะเอาไว้ไหนบ่รู้
พี่น้องข้าวกำลังสุกเด้อมาใส่ข้าวเด้ออีแม่บ้าน
พี่เหมียว
แม่บ้านเด้อแม่บ้าน
อ่าพวกลูกสาวมาพวกลูกสาวมาแล้ว
มาใส่ข้าวเด้อ สาวใส่ทางไหนมาอีก
พวกลูก
โอ้ยโพดโพนอขี่รถกะหอมกันนอแม่อสมอได้อีหยัง
เรื่องอ่ะ
โอ้ยเมื่อย
นางคุณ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 
เอาไปเฮ็ดหยังมาคือสิมาเมื่อยหอมเขามาก็เมื่อยฝุ่นป่ามาทอดหลายๆอย่าง
ลูกสาวเจ้าอันกลับบ้านตัว
ใครอ่ะ
ยก
ยกหน่อยกับเพื่อนสิน
แมนเพิ่งกลับไปมาเศร้านี่ไปเฮ็ดธุระเขาไปหาน้องอามอีกแล้วนั่นเฮ้ยมาถึงก็ไปหาตามเจ้าหัวปู
อันนั้นถามเมื่อเช้านี้นั่นแม่หนูสิกลับบ้านว่าซั่นเธออยู่ไสอยู่บ้านไผว่าซั่น
บ้านไทยไปอันเซ็นเอกสารให้แม่ครับยัง
ขี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปติจ้าว่าซั่นเอออันนั้นอันเอาเอาไปฟ้าวมาเด้อพ้อกันอันนั้นวันที่ห้าวันที่หกซั่นดอก
แม่ ยก
ลูกสาว
แต่มือเดียวมันก็กลับมา
สาวยกฤดีศรีสไล
ถ้าอาบน้ำกินข้าวเลย
อืม
กับที่ทอดปลาจะหมกฮุงเสื่อนไปซื้อต้มมากัน
ไปแม่แม่ครัวเขาไปส่ายข้าว
ไม่อย่างนี้
หมู
อิหยัง
หมูยก
เพื่อมาใส่
อ่อน
ปุกลูกออกมาว่าหัน
มาเมื่อกี้
เลิศ
แม่อสมอเอามาเอาทอดทอดน้ำมันหมูมีบ่
แต่มันอยู่หนาเลยละแม่
เออมันอยู่หน้ากับขูดใส่
เนี่ยดูสิ ปิ้งเอาอะไรก็แป๊บเดียว
เอานั่นดีน้ำมันหมูก็สั่นนั่นดี
มีอยู
มันน้ำมันหมู่
เออ
มันมันแหมมันจะปวด
นั่นไงนั่นไงน้ำมัน หรือว่าเอา
อาบน้ำกันค่ะพี่น้อง เมื่อยไหล
นี่บอกพี่เหมียว
ใช่
น้ำ
แม่
ฝุ่นบกกอก็เต็มถุง
พี่กระบ้านเพื่อน
มิ้นกลับบ้านเมื่อเมื่อไหร่เมื่อนี้บอกกลับตอนไหน
เจ้าหน่อยน่ะมื่นกับแม่ ไปเอาของ เอาของลงไปก่อนเอาของ
อิ่มบ่ล่ะหนึ่งเข่า
ยิ้มจ้า
ค่ะ
<laughs> ป้าบ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใดจะมาเต็มหวด
กินมื้อละคาบค่ะแต่กินหลาย ผ่านไปไหนพี่เหมียว
นี่แหละครับพี่น้อง
นางนางนางผิดดิ
เวลาว่างของแดนเซอร์ก็จะพากันทำกับคงกับข้าวกินกันนะคะ
แม่
เขาก็บ่ได้อะเขาก็บ่ได้มี
หนึ่ง
ตีบมีมาหลายหลายคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันใด
เขาก็ประหยัดไง
เออต้อง
ประหยัดได้เขาก็
พี่แม่
ประหยัด
ประหยัดแม่
เวลาว่างก็เฮ็ดกับข้าวกินกันซุ่มกันหลายๆผู้หลายๆคนอืม
ได้อยู่บ่ ไปซื้อมันวันนี้
ใส่
เขาจะเอาเขาเขาเอาไปตากเอาไปตากแดด
ล่างบ่ละพา
เขาทราบแล้ว
แม่กินอันนั้นอันนั้นนี่คือแห้งแท้
ฮะหมู
กินนี่แล้วกินหมูก็กินปลาใส่กันบ่แม่
มันมันหมูกับหีนเน้น
เอาอันนี้ อันนี้ทรงอันนั้นกินดับตัวนี้ทรงแดดมันดับตัวนี้มื้อนั้นโอ้ยจะว่าปวดหัว
มันถือแดดแล้ว เมื่อนั้นมันไม่ได้ถือแดดเนาะมันเป็นฝนมันไอฝน
เออบ่ถึกแดดป่าก็ได้
ถ้าป่าเราก็
ล่ะพี่น้อง
ทอดปลาก็
หนีห่วง
หนึ่งเข่าอยู่กับน้องนางแดนเซอร์แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน
ไม่ไปเอาปลามา
แม่อสมอเอาเนื้อแห้งมาให้ทอด
บ่ถึงพี่เหมียว
ถุงบักใหญ่ อืมเออเอานี่ออกหนึ่ง ยามนี่บ่แม่นเจ็บปวด แขวออกพุ่นเด้
<laughs> เกี่ยวแตก
นั่นล่ะอยู่กับแม่ครัวสองแม่ครัว
โอ้ยโอ้ยไทยหนาไปเลยไทยอยากอาย
วันนี้เราก็จะตำส้มตำแบบแซ่บๆอืมตำส้มตำทอด
เดี๋ยวเอาปลาให้ เอากี่พวงพี่เหมียว
เอาพวงเดียว
ทอดเนื้อ
เออเอาเนาะ
กินกับต้มหน่อไม้
พูดไปเพิ่งไม่เล่นเนี่ยแล้ว
ปลากระตากแดดไว้ ว่า อืม เอาจากอันนั้นนี่ก็พอแล้วล่ะ
ตรงนี้อาจจะหมิ่นได้ค่ะ
อืม แต่ แต่ก็ดีนะมันใครก็มือแรกอยู่
อืม
มือแรกนี่โอ้แบบ จนวันนอนอยู่เทิงห้อง
กินหนีค่ะกินหนีค่ะมาด้วยค่ะ
นอนอยู่เทิงห้องจนแบบว่าปวดหัวไหม
เนื้อเด็ดนี่
นี่ เหมียวไปทอดทีหลังก็ได้พี่เหมียว
เออทอดปลา
ทอดปลาก่อน ต้องเก็บกิน ออกได้วันที่
ดึงเอา เพราะว่านั่นใส่ลวดมันนั่นนี่มันนี่ตอนบ่คือไม้
มันก็คือตอกเนาะ
เออคันใส่ตอกนี่มันสิออกง่าย เออนางเขี้ยวชานอยู่เดี๋ยวแม่ค้าป่าเก่าเนาะ หน่อไม้ก็คือบ่เอาขุนอุ่น อันนี้บ่มีแก๊สตินี่
บ่จ้า
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน ใหม่แล้วเด้อน้ำมันหมู
บ่มี
เออ จวดลง จวดลง เออ
เอาที่เก่าไปแผ่
ไปเอาของกระตั้งอะไรไปรับอันนี้
อุ้ยกลิ่นหอมห่วยหวน
คิดถึงมือแรกเนาะ
<laughs> กลิ่นหอมห่วยหวนอะลองกล่องลาย
อ่อนแซ่บเนาะ
นี่แหละเขาจะเอิ่นว่า กินบานๆนี่หลี เดี๋ยวจะไปซื้อทานถุงแยงมาไว้
สอบนึงเลยบอก
เออ
อ่ะทอดมาแล้วก็เป็นตะกินได้ล่ะหอมห่วยห่วย ชำนาญเนาะมีดอันใดเว้ย ปอกกับปอกได้เบิดเนาะแม่ค้าเก่าเนาะ
บ่แม่นแม่ค้าจ้า
คือฝานงามซะกะซั่น
เอากะฟานดู
โอ้ย่านย่านหมู่พวกมากินน้ำย่านเขาตีว่าตอนใหญ่ติ
แม่ ย่านเขาตี
บ่ฟ้าคือเกี่ยงใส่เนี่ยนี่
<laughs> ฝาบ้านเลย ไม่รู้ฝา
<laughs> โอ้ย เขาเอิ้นไปกินข้าวกินน้ำจะได้ค่อย มาพี่ให้แค่หาให้ตัวมา เอาไม่ดูเอาไม่ดูผู้ใดนี่น้องหยังนี่ น้องหยังนี่
อามค่ะ
โอ้น้องอาม โอ้นี่ตีที่ว่าปุกลูกว่าถามหาน้องอามน้องอามนี่ตีที่ประกาศใส่ไม้ดูดูน้องอามนี่ตี แม่อสมไม่ แอบจีบกับน้องอามนี่เอง ไปไปกินข้าว
เอาเอาจริงกูไปใส่เยก
เอากิน <laughs> ทอดเนี่ยครับพี่น้อง ทอดปลาเสร็จแล้วทอดเนื้อ เนี่ยอย่างนี้
เนื้องัวค่ะ
นึกว่ามันเนื้อโยกอีกว่าหันคือว่าปลาโยกอยู่
เออใช่
เออใส่
มัน
เอาหอมเป็นตาแซ่บพี่น้อง
น้ำหวาน
นี่ละกิจกรรมของบ้านแดนเซอร์สาวน้อย อืม
ข้าวฮ้อนๆแซ่บแท้เด้
เฮ็ดกินตุ่มซุ้มกันตำบักหุ่งทอดปลาทอด เนื้อ ข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอากล่องข้าวมาให้ดอกกลับมาเอากล่องข้าวมาให้ กล่องข้าวมาไว้จะใส่เขาอยู่บ้านหลายหลาย
นอกมีอยู่แต่เขาต้อง
เวลาก็หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ เราจะเดินไปไหนกันคะ
จะมาเอาผักขา
โอ้ยไปเก็บผักค่ะผักขาโป่งค่ะพี่น้องพ่อทำไมไม่เอามีดมา
เป็นไรมันเด็ดได้อยู่
โอ้ พี่น้องผักขาโป่งเต็มอยู่ค่ะ อันนี้ด้านข้างบ้านนะคะ ฝุ่นกองลงมาฝุ่นยาวๆนั่นดึงลงมาเอ้ยล่าวมาเออ อย่าไปย่านน้ำ เพราะเราบ่เคยย่าน อืม อืมเลิศเลิศพวก พวกอ้าปุ่นจอนึงเนาะไกลๆพุ่นเนาะ อ้าว เออเลิศ ดึงซอยกัน เออเออเออ อันนี้เอา กินกับตำบักฮุง อืม ทอดปลา ตำบักฮุงทอดไข่ทอดเนี่ยเข้ากันเบิด
ตุ้มหูไหม
นี่ครั้งแล้ว แล้วก็เก็บของแล้วจะว่ากระเป๋านี่
อะไรพี่
เออ แขนโหลดล่ะ
อ๋อมันก็มียิ่งแค่นี้ไหม
อย่าว่าอย่างสี่ไปเลยเด้อ ตอกแล้ว
ปลาทาต่ำนี่เป็นตาแซ่บจ้ะ
โอ้จะสีแสบบ่แสบละหมูกับนี้จะบอกให้ตาม
อ่ะแม่แม่ทำอะไรนี่
ทอดไข่
น้องอาร์มไม่ไป
ตอน
ตอน
สีเขียว
มากินตุ่มซุ้มกันหลายๆคน
สีเขียว
ว่าปาดกับข้าว
แล้วว่ามือแรกจะขี่อันนี้ปากกอบจืออยู่ก็เรียกว่ายืดเป็นแล้วทำอะไรยืดเป็นบ่
ตัวอยู่ก็เศร้าห้ามขึ้น
ยืดเป็นเบิร์ด
มาแม่มาแม่เข้ามาอีแอดแอดเอ้ยแอด
รู้หนัง
อยากอยากกิน
ปิ้งมั่มเตอ
มันขึ้นมันยิ่ง
ทำอะไรน้องเออ
วันนี้มีปิ้งมั่มค่ะ
ปิ้งมั่มตำส้ม
มั่มมาแต่เอ่อเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
อืมเลิศเลิศนัวนัวแซ่บแซ่บ
ชัยภูมิ ปิ้งซองสไตล์มั่มสไตล์แบบลิกจิกเนาะค่ะเนาะ
ปิ้งกินนะท้อก็เห็นหอยอยู่กันนึกว่ามันเอาซื้อมาอย่างสันเดนซื้อมาปิ้งหรือซื้อมานั่งเล่นสันเดน เอิ้นกันออกมาลูกเอิ้นกันออกมา
เรื่องอะไรที่ได้จะบอกว่าเป็นนางอีกกว่านั้น
<laughs>
เออปลาเล็กเล็ก
กินข้าวซุ้มกันเป็นตาแซ่บหายพี่น้อง
เออปลา
นำโดยคุณแม่อสม
ไม่ให้กินนะถึงที่น้ำบุญ
เอา เนื้อมาให้น้องๆทอดกินกับข้าว กินข้าวตุ้มซุ้มกันได้หลายอย่างหลายแนวตำบักฮุงทอดเนี่ยทอดปลาทอดไข่ต้ม แคบหมูทอด ทอดหม่ำปิ้งหม่ำโอ้ยหลายอย่าง น้ำ
อ่า
เอาไม่เงี้ยกล่องมา
ป้าตองมาแม่
กินแม่ยายกินแล้วกินเลย คันเห็นทรงผมแล้วก็รีต้นคิ้วแน่ ทรงผมบ่เป็นตาใช่ดอกแต่ว่าคิ้วมันใช่ สิดแหงๆคือเตกานี่
ได้กินอ่ะเดือน
ตอนขึ้นกระสอบไป ถวายกฐินน้ำเขากับว่าไป ก็ได้รับเกือบพุ่ง
<laughs> อหย่างก่อ
เกือบพุ่งขาดเนาะ เริ่มสองทุ่มเลย
เอาหมอไปเลย
ว่าเสียหายดีก็สี่
หม่ำเนี่ยคือมันเถอะว่า
สี่
กินหลืดเลยเนาะ
หวาน
หวาน ไม่มาแล้วถอดแล้วมันสมัยกระทะ
โลละหกร้อยแม่ หวานบอก
เพื่อนหกร้อยเขาสิว่า
ไม่ไม่
กินนั่น
ฉันประมาณฉันนึกว่าแบบว่าจะได้แบบว่า ได้กินซีนเลยนะมันขึ้นไปกินอาชาติเลิศเนี่ยคุณมากินว่าสามโลเลย ตาย ไปจะบอกโว้ เขาจ้างไปซื้อส่งใน ยิบโต
หน้าดมเลย
นี่คุณใส่แบบ
อหย่างก่อ
หน้าดม
นี่หอมมันกระบาดเด้อ
เออเจ้าหอมมันพูดไงวะ อาบน้ำเขา ไว้เต่ายังไง
ไปขาพวงนมย่าง
เรื่องหอมเต่านี่แม่ได้เห็นบ่ อันนี้แอนหน้ามั่ม
แต่หน้ายัง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปิ้งหม่ำ ปิ้งหม่ำคือหอมแท้ ป้ากับข้าวโอ้ย
ไม่สิเหมือน จำเอาหรือยัง
ย่านมันเบิดจำเอาพะนะ
เนี่ยไม่ได้กินดอก
เอาจริงจีบัน
โอ้เจ้าที่งามโตผมแม่
เราว่ามันพวกเรา
โบแอนบีมาจิ้มหน่อยๆไหมจิ้งเดียวนี่
เออ
กินบ่ได้ดอกมัน
ที่มันก็ว่างไว้พวกเขาเขียว พวกเขาเขียวเดียวก็สิยำต่อตลอดเออกูเอาไว้พอมึง
กินมันแม่
เอาผมบอกให้มัน
อืม ธรรมดา
เนี่ย
ป๊าดมีความสุขแท้กินข้าวตุ้มซุมกันดี
แต่อันโตโตนะมันนี่
นี่แหละกินหลายๆคนค่อยแซ่บเนาะ
จับป้าไอ้กดมือแรกไม่เคยมือแรกตีขึ้นห้อง
โอ้ย
ปะตองปะตอง ฟังดีๆด้วยว่าเป็นปลาตองเนี่ยปลาตอง
มันเบาอย่างขึ้นเนาะ
จะได้เป็นป้า
บ่แม่นกูได้ไปเป็นแม่ใหญ่มันเติง <laughs> กู
อุ้ยป้าก็ขำเนาะ
เอิมจะบอกไฟนางในซุ่ม
บ่เอิ้นเฮาน่ะแบบป้าตองป้าตอง
ตอนมาใต้บ้านกูไปอยู่บ้านซูมมัดทุกคนไปอยู่บ้านซูสิอยู่เฮียนมึง แต่ว่าพอซูบวชอยู่วัด
<laughs>
เดี๋ยวมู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 บ้านกูครึ่งหนึ่งกลับไป ไปอันนี้อยู่วัดแหมไป คือ
ทอดกฐิน
เออบ่แมนคล้ายๆกับพ่อไปเขาไข่ธรรมะนี่สิแหมคือเนี่ย
ที่ว่าได้ไปซื้อมุ้งอยู่สารคามบ่
เออ
กันกันคนไป
คนจะหลับ
ไปไปจำศีลอยู่วัดนั่นล่ะอืม
ผู้ใดมันไหน
พี่น้องกินข้าวเว้านัวหัวม่วนกันค่ะ
แล้วแล้วส่วนหนึ่งอ่ะพวกแม่กูนั่นอยู่เฮียนมึงสิแหมแล้วกูบ่ฮู้ว่าทำอยู่หัน
ครบทีมงานแดนเซอร์นำโดยแม่อสม
ว่าเป็นโดน มึงกับกูขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วก็แดนเซอร์หลายๆผู้หลายๆ
หาคน
อย่างนั้น
คนกินข้าวหลายๆผู้หลายๆคนตุ้มซุมกัน
ไปพ่อแม่ไปยืนสิ
ชอบกินเด้
พี่น้อง
ยืนมากเลยหลาย
อมาขึ้นเด้อสีเด้อ
สี่พันน้ำมือมือออกมาหาร้อยคน
มันต้องมีอยู่ เด้อ ต้องมี
ไปรั่ว
กินไปโซเลกันไปม่วนๆพี่น้อง
ยังหนูจะเศร้าเอา
ไปอย่าง
ฉีดวัคซีน
บ่ได้กระจังของไม่เนาะ
แต่เขาอะสีมันโคกคนเหมือนเนี่ย
ตีหาเลย
เอามันมันแค่หาร้อย
เอาอยู่
หึ
บ่แม่นตีออกไปตีหามันได้หกโมงแหม
เขาเปิดคิวสองโมงสองคือเก่ามันเป็นตั้งแต่เปิดคิวสองโมงสอง
ของอย่าง
บัวได้เป็นหมื่นแต่ยังบัวนี่เนาะ
มื่อนั้นไทยไม่เป็นแต่ตีสี่
นี่สีสาโทหรอ
เขาก็ข่าวดีแท้
เข้าใหม่เหรอ
เขาพี่เมีย
แม่สอบเขียวบอกไทยเด้อ
ว่าแม่
อืมในสอบเขียวอะไรนั่น
นี่บอก
เข้าไหม
เอออ้ายมาแม่
<laughs>
ลงหินนะ
เบียร์มุตุ้มมีนุ่ม
ยำขาดบ่
เขาพี่ ฮะ
ยำขาดบ่
เอาพี่น้อง
บ่ขาดบ่ว่า
เว้านัวหัวม่วนกินข้าวไป
เกี่ยวกับว่า พยายามยาก
กินข้าวไปเว้ากันไปม่วนๆ
อุ้ยไปไหนเอามงกุฎมานะนี่
กินลับมงเด้อ
แม่ผู้ลูกซื้อมาแต่ไหน
ยัง
น้ำแดงเนื้อ
เออนี่ทางสงข้อนนี่ สิบ่ซื้อจักอย่ามันหวาน
บ่มันบ่แม่นหวานเด้มันบ่มีรสชาติบ่มีความนัวบ่มีความหอมบ่มีหยัง
อืม
เออ ผู้หนึ่งว่า ผู้หนึ่งว่าหวานผู้หนึ่งว่าบ่มีรสชาติ
แบบแค่แบบมีกินกับแค่หน่อยๆ
เนาะ
อืม
แล้วเราใส่ซอสปลาเคียวลายก็มีนะ
ใส่ตะลดีกับแทบแล้วนี่ไม่ได้เป็นบางอย่างหนักมาก
อืม
โลเท่าไหร่จ้าหกร้อยมันเอาโลนึงเด้อพะนะ
มันบ่มีรสชาติหยังนะความหมาย
อืม
แต่ก็ยังกินยังกินลงไป
ทอดมันมีกินเลยกินไม่เห็นทอดมันไม่กิน
ปลากระป๋องในของเขาไม่อยู่ในแมปผสมปลากระป๋องหน่อยสิ
พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะ
ต้องมากันสนุกกูให้